วันนี้เราทำเมนูอะไรครับ
ทำ หมูย่าง หมูย่างครับหมูย่าง
หมูย่างนะครับ
โขงหมูย่างครับ
หัวหมูย่าง
เราจะหมักหมูก่อนครับแล้วเราจะไปย่างในเตาครับ ที่เราใส่ผักชีนี้ก็ให้มันหอมกลิ่นผักชีครับ
ผู้ช่วยนายครับ
จริงๆเออชงเรา
เชฟชื่ออะไรนะครับ
เชฟโจ้ครับเชฟโจ้
ทำงานอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ตอนนี้เป็น Executive Chef อยู่มอมาคาเฟ่ครับ
มอมาคาเฟ่นะครับฝากผลงานด้วยนะครับ
ครับ ครับครับร้านก็ก็ไปได้ดีครับตอนนี้
ยังไงครับ
ครับก็ปกติขายอาหารครับ ตอนนี้ว่าจะขายร้านแล้วครับ
<laughs>
มาเนี่ยครับ
เชฟไมค์ไมค์คนครับ
ใช่ครับ
มาเลยครับอาการไม่ค่อยดีมาเลยครับ ฝากดูเชฟเคด้วยนะครับนอนไม่ตื่นเลยครับ ไม่ไม่ช่วย <laughs> โอ้ครับโอ้ นี่คืออะไรครับเนี่ย
นี่เป็น กระดูกหมูอ่อนครับ
กระดูกหมูอ่อนนะครับ
กับ สามชั้นครับ
กับสามชั้น นี่สูตรนี้คิดเองหรือไงครับ
เฮ้ยมั่วครับ
มั่วนะครับ แค่ฟังดูแล้วก็ไม่น่าไปเลยนะครับร้าน <laughs>
อ๋อ นาตะแกรงเอาไว้ ตะแกรงมีแล้วพี่
ตะแกรง เสร็จแล้วโจ้บอกเลย
ยังไม่เสร็จเลยยังไม่สุก
มึงจะทำช่อง YouTube อ่ะ
ปะทะ ปะทะอ้ำแขกปะทะอ้ำแขก
อะไรมาทำช่อง YouTube เนี่ย
เดี๋ยวหล่นตับ อันนี้ยังไม่สุกสั้นไอ้ แป๊บนึง
นี่น้ำจิ้มเขาเรียกน้ำจิ้มอะไรครับ
น้ำจิ้มแจ่วครับ
น้ำแจ่ว
โอ้ยังไม่สุก